อะไรเข้าตาเนี่ย ความรักเข้าตาแน่เลย
พี่โอ๊ต พี่โอ๊ตลุก
เฮ้ย นี่ไอ้เตี้ยแกมองไม่เห็นไงว่าฉันเปิดประตูรถอยู่เนี่ยเฮ้ยตาบอดไงวะถามจริง
แม่ มีตาหรือเปล่าเนี่ยฮะเปิดประตูรถฉันใส่แฟนฉันเนี่ยขอโทษสักคำก็ไม่มี
แหมปากดีนะยายกุ้งแห้งนี่ถ้าไม่ติดว่าฉันต้องรีบรับเด็กของฉันแล้วก็แกโดนดีแน่
มาดิหนวดคิดว่ากลัวแล้วไงฮะมาดิ
เฮ้ยเสียเวลา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นตัวเท่าลูกหมาเดี๋ยวมันก็กัดเอาหรอก
เฮ้ยโถ่เอ้ยนึกว่าจะแน่หน้าตาไม่ดีปากก็ยังไม่ดีอีกเฮ้ยลมเสีย
ถามจริง ด่ามันนี่มันเจ็บไหม
ไม่รู้แหละก็หนูโมโหอ่ะ
ขอร้องเถอะอย่าโมโหเลยนะหนูโมโหที่ไรเนี่ยพี่เสียตังค์ทุกทีเลย
ไม่รู้แหละพี่โอ๊ตวันนี้อ่ะพี่ต้องจัดชุดใหม่ให้หนูหนึ่งชุด
เรื่องชุดไว้ก่อน เลิกงอน ดูนู่น
อะไร
นู่น
กุญแจรถใครอ่ะ
กุญแจรถไอ้หนวดไง ควิกควิกควิก แจรถมันก็อยู่กับเรา <laughs> กุญแจรถมันก็อยู่กับเรา ยางรถมันก็แบน <laughs> มันจะไปไหนได้ไอ้หนวด <laughs>
โอ้พี่โอ๊ตพี่โอ๊ตนี่เหลี่ยมจัดมากเลยอะ
เดี๋ยวนะ ด่าหรือชม
ชมค่ะชม
แล้วไป หาที่หลบกันดีกว่า ไปหาที่หลบกันเร็ว
ไปจ้ะ แป๊บนึงจ้ะ เฮ้ย เอ้าคุณจะหายไปไหนอะ เอ้าเฮ้ยหายไปไหนวะ
เอ้ามันจะหายไปได้ไงล่ะ
น้องมาคนสวยคะเอ่อน้องมาคนสวยใจเย็นๆแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ลองโทรหาช่างก่อนนะ มาใจเย็นนะ ฮัลโหลช่าง พอดีว่าฉันนำกุญแจรถหายอ่ะ ช่วยมาเปิดตัวรถฉันหน่อยดิ โอเคโอเคเดี๋ยวฉันส่ง location ให้นะ โอเค <laughs> น้องมาเราแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ลองหาแถวนี้ดูก่อนนะเผื่อมันตกอยู่แถวนี้ <laughs> ไปไหนวะ เฮ้ย รถยางแบนได้ไงวะ โอ้ยวันนี้มันจะสวยเลยนักหนาวะ โอ้ย น้องมาใจเย็นๆนะมันอาจจะแบนนิดๆหน่อยๆฮะเดี๋ยวช่างมาสูบให้แล้วก็กุญแจเปิดให้ ใจเย็นๆนะ ตั้งนานแล้วช่างไม่มาอีก น้องมาน้องมาใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะมันอาจจะ รถติดอะไรนิดๆหน่อยๆอะจ๊ะ
ตกใจอะไรไม่เคยเห็นคนหน้าตาดีไงนี่เรียกช่างกุญแจเหรอ
หลุดมาจากโรงพยาบาลบ้านไหนวะเนี่ย
เนี่ยหนวดหน้าตาไม่ดีบูบี้คนอื่นพวกเราเนี่ยเป็นช่างกุญแจที่เก่งสุดในละแวกนี้แล้วเปิดรถแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
เออเออเออ เปิดรถให้ฉันหน่อยดิ
ได้ขอเวลาสามสิบวิ
ฮะ สามสิบวิ
หลบดีไม่หรอยืนขวางก็ได้หลบไป หลบดี
หลบเออหลบ ไปเถอะน้องวาจ๋า
หันหน้าไปดีความลับเดี๋ยวพวกแกเห็นวิชาฉันหมด หันหน้าไป หันหน้าไปดิ ห้ามหันมาห้ามหันมา
เออเออไม่หันไม่หันไม่หัน
เออ ว้ายว้ายเปิดได้เว้ยเปิดได้เว้ยเปิดได้เว้ยหาย
น้องวาคนสวยจ๋า เปิดได้แล้วจ้า
เก่งจังเลยอะแค่แป๊บเดียวก็เปิดได้แล้วอะ
เอ้ยน้องคนนี้หน้าตาดีแล้วพูดจาดีไม่เหมือนไอ้หนวดกระดิก
เออแล้วแล้วแล้วไอ้ ไอ้ค่าบริการเนี่ยคิดเท่าไหร่
สองพัน
ฮะ สองพัน เฮ้ยทำไมมันแพงอะ
นี่คุณค่าเปิดรถนะไม่ใช่ค่าเปิดขวด
นี่พี่หนวด สองพันเนี่ยไม่แพงหรอกเพราะว่าพี่ทำเองไม่ได้ใช่ไหมพี่ทำเองไม่ได้เลยจ้างคนอื่นเขาสองพันไม่แพงหรอกแต่ว่าถ้าพี่ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมล็อกให้เหมือนเดิม
เออเออ โอเค จะจ่ายก็จ่ายวะ โอ้โหเขี้ยวชะมัดเลย โคตรแพงอ่ะสองพันอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่พี่หนวดทำกุญแจรถหายใช่ไหม เปิดรถได้ก็ไปไหนไม่ได้นี่
เออว่ะ ลืมคิดไปได้ไงวะ ทำทำไงอะครับน้องวา
เฮ้ยเอางี้เอางี้พี่หนวดพอดีพอดีเลยผมผมผมมีกุญแจรุ่นนี้ขายพอดีเลย
เอาเอาเท่าเท่าไหร่อะ ห้าร้อยนี่เอาเลยอะ
มึงเหงห้าร้อย กุญแจรถยนต์ไม่ใช่กุญแจมอเตอร์ไซค์ ห้าพัน
ห้าพัน
นี่เอาไงจะเอาหรือไม่เอาถ้าไปซ่อมที่ศูนย์เนี่ยเสียเป็นหมื่นเลยนะ
โอ้ห้าพันเลยอะ
เร็วๆสิ
ครับครับครับน้องวาให้ครับ โอ้โห
เร็ว
เที่ยวอีกแล้วอ่ะน้องวาเออครับครับให้ครับ ห้าพัน หมดเลยครับน้องวา อืม เอามา เรียบร้อยครับน้องวา
ก็แค่เนี้ย โอ้ยว้าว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  ยังแบนยังแบน เอาเอาเอางี้เอางี้ผมผมผมมีบริการเสริมให้
แล้ว คิดเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยพี่หนวดพี่หนวดเสียเจ็ดพันแล้วไอ้เติมลมเนี่ยผมบริการเติมลมให้ฟรี
เออ เอาเออเอา
เดี๋ยว โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอาอุปกรณ์แป๊บนึงอุ้ยหนักหนัก
หนักมากเลยนะครับน้องวาน่าจะแป๊บเดียวแหละครับน้องวารอแป๊บนึงนะครับ
โอ้ยไหลเอียงไหลเอียงไหล หนักหนักแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โห
นี่นะไอ้บริการเสริมเติมลมฟรีอะ
เข้าใจคำว่าบริการเสริมไหมเติมลมฟรีจะเอาอะไรมากมายเอาไงเติมไม่เติมไม่เติมก็ไปอย่างแบนอย่างเงี้ย
เติมเติมครับเติมเออ
รู้เรื่องเลย
เล็กมากเลยครับ
โอ้ แป๊บนึงแป๊บนึง ยา
มันจะเต็มไหมครับวันนี้เนี่ย
เฮ้ยพี่หนวดอะไรของพี่หนวดเนี่ยคนยิ่งเหนื่อยอยู่อุ้ยอะไรมากมายบริการเสริม เฮ้ยแป๊บนึงเช็คลมแป๊บนึง เหนื่อยจริง แป๊บนึง อู้แข็งแข็งเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้โอ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวนะ ทำไมฉันรู้สึกว่า ฉันคุ้นหน้าพวกแกสองคนจังเลย เราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่าอ่ะ
ไม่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 เคย จะเคยรู้จักกันได้ไง ไม่รู้จัก อืม
น่าดิพี่หนวดเนี่ยหน้าตาไม่ดีอะความจำเสื่อมด้วย <laughs> กินปลาเยอะนะ <laughs> ยังไงก็ขอบคุณนะที่ใช้บริการทนงควยเซอร์วิสไปก่อนละ
เฮ้ย อะไรวะ แบบนี้ก็มีด้วยเหรอครับน้องวา น้องวาครับ ไหนๆลมยางเราก็เติมแล้วประตูเราก็เปิดได้แล้วและที่สำคัญเรามีกุญแจแล้วงั้นเราไปกันเถอะเนาะ อ่ะอยู่นี่
เรียกช่างกุญแจปะครับ อะไรของคุณเนี่ย จะให้ผมเปิดประตูรถไหม
เปิดอะไรอ่ะ นี่เจ็ดพันค่ากุญแจหมดตูดแล้ว นี่
โธ่ไอ้หนวดมีกุญแจแล้วจะเรียกช่างมาทำหอกอะไรฮะมันเสียเวลาทำมาหากินรู้ไหมบ้านเขาเอาตาดิมั้งโอ้ คนทำมาหากินเสียเวลามาฟรีๆโอ้
เดี๋ยว เมื่อกี้ว่าไง เมื่อกี้พูดว่าหมดตูดแล้วงั้นเหรอฮะ
มันไม่ใช่ นี่มันสองผัวเมียนั่นนี่หว่า เฮ้ย
ใช่แล้วจ้าพี่หนวด
พอดีเมื่อกี้พี่หนวดกลางใส่ผมอ่ะแล้วก็พี่หนวดทำกุญแจตกไว้ผมก็เลยเก็บไว้ให้อ๋อไอ้ยางลมพี่หนวดเนี่ยมันแข็งไปผมก็เลยปล่อยให้เป็นของแถมนะพี่หนวด
สมน้ำหน้าอยากจะกลางดีนะ ขอบคุณนะสำหรับเงินเจ็ดพัน
ขอบคุณที่ใช้บริการทนงทวยเซอร์วิสนะครับไปก่อนนะครับโชคดีบ๊ายบาย
ไอ้ เราพาได้ ยายกุ้งแห้งกับไอ้เตี้ยแล้วเหรอวะ
โอ๊ยไอ้หนวด ไอ้โง่เอ้ย ทำไมแกกระจอกแบบนี้ฮะ เสียเวลาฉันจริงเลย
น้องวาครับ ทำไมน้องวาคนสวยพูดกับพี่ไม้อย่างนี้ล่ะครับน้องวา น้องวา